Just bounce to this.
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar กันอีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงนะครับ บอกได้เลยว่าวันนี้มีความสุขรอเพื่อนๆอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้พี่อ๋องใจดีมากๆครับ ชวนผมออกมานะฮะ แล้วนี่ครับ จัดของเด็ดมาเลยนะครับ ก็คือ เอส แอล เอส Black Series หนึ่งเดียวในประเทศไทยของเรานะครับ แต่วันนี้นะครับก็คือจะออกมาขับลักษณะเป็น Midnight Run นั่นเองนะครับ ก็คือเอามาขับตอนกลางคืนออกมาถ่ายรูปกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมี reaction ของผู้คนจะรู้สึกยังไงเมื่อเจอซูเปอร์คาร์ไม่ใช่แค่หนึ่งคันนะครับ แต่จะมีอีกหลายคันมากๆเลยนะครับ ออกมาขับพร้อมๆกันตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปชมความสุขกันเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับเริ่มคันแรกจะเป็นตัว Carrera S Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะฮะ คันนั้นก็จะเป็น เอฟ แปด นั่นเองครับสำหรับ เอฟ แปด Tributo คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าหล่อจริงๆครับ นับว่าเป็น เอฟ แปด Tributo Customer Car คันแรกๆในประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวทั้ง เอฟ แปด Tributo และ เอฟ แปด Spider นะครับ กดดูคลิปได้ตรงนี้เลยครับ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆ เจ็ดร้อยยี่สิบ ม้า โคตรแรงโคตรดิบเวลาเข้าโค้งนี่เฉียบคมจริงๆครับคันนี้หล่อมากเลยนะสุดยอดลายล้อแม็กนะดิบจริงๆครับ สวยมากนะฮะสีเหลืองนะครับ บอกเลยว่าสีเหลืองนี้เห็นแล้วนึกถึงป๋าแมนลักซ์แมนไทยแลนด์เลยนะฮะและแน่นอนนะครับ วันนี้มาพร้อมกับ นี่ครับ เอส แอล เอส Black Series ของพี่อ๋องนั่นเองครับโอ้โหหนึ่งเดียวในประเทศไทยบอกได้เลยว่าอลังการสุดๆครับ แต่ตอนนี้แสงอาจจะค่อนข้างน้อยนะ เพราะฉะนั้นผมจะถ่ายแค่เล็กน้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลง detail กันนะฮะ แล้วก็ หนึ่งเก้าศูนย์ เอส แอล บอกได้เลยว่าโหคันนี้คือ rare สุดขั้วเลยนะฮะ rare จริงๆครับคันนี้หล่อมากหล่อมากจริงๆครับ ฟังเสียงโอ้โหเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับ แล้วก็ Cayman จี ที โฟร์ นะฮะคันนี้นี่ก็เรียกว่าตัวแรงของ Cayman นะครับ แล้วก็ สี่ห้าแปด นะฮะอิตาเลียนั่นเอง สี่ห้าแปด อิตาเลียนะครับ แล้วก็คันนี้ Gallardo เอส อี นะฮะอันนี้ก็เรียกว่า rare มากๆเลยนะครับ คันนี้ตรงตามชื่อ เอส อี Special Edition เลยฮะหล่อจริงๆครับ หลังคานะฮะก็จะเป็นสีดำนะฮะนี่ล้อก็ลายพิเศษนะฮะ โอ้โหข้างหลังผมชอบมาก Gallardo เอส อี คันนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับทุกคนก็สตาร์ทแล้วนะครับ ฟังเสียงเครื่อง วี แปด วี สิบสอง มากันหมดเลยนะฮะ บอกได้เลยว่า โอ้โห ไม่แน่ใจ วี สิบสอง มาหรือเปล่านะครับ แต่มี วี สิบ แน่นอนครับ แล้วก็ วี แปด ก็จะเป็น เอฟ แปด กับ สี่ห้าแปด นั่นเองนะครับ โอ้โห ทั้งเทอร์โบทั้ง เอ็น เอ จัดเต็มครับ ตอนนี้ก็หึม นี่ครับ และนี่นะฮะ ตัวเทพครับ เอส แอล เอส Black Series ของพี่อ๋องนั่นเองครับ โอเคครับ ตอนนี้น่าจะถึงเวลาที่จะต้องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้ารถกันมานะฮะ บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้นั่งเกาวิงด้วยนะฮะ เข้าไปกันนะครับ วิธีการปิดประตูบอกเลยว่าสูงมากจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับซุปเปอร์คาร์มากันเพียบเลยนะฮะ สวัสดีครับพี่อ๋อง
สวัสดีครับน้องเพลง
โอ้อันนี้มืดมากเลยนะครับพี่อ๋องตอนนี้ <laughs> ครับ ก็เรามาอยู่กับพี่อ๋องอีกเช่นเคยนะครับ พี่อ๋องทศพลนั่นเองครับผม เนี่ยเป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะครับ โอ้ดูสิฮะ มีทั้งตึกเป็น background ตึกเต็มไปหมด แล้วก็มีซูเปอร์คาร์สวยๆ งามๆ เรียกว่าภาพนี้เป็นเป็นตัวแทนของกรุงเทพมหานครได้อย่างดีเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็มากับ เอส แอล เอส Black Series หนึ่งเดียวของประเทศไทยของเรากับพี่อ๋องทศพลนั่นเองครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่อ๋องเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ากิจกรรมคือเรามาทำอะไรกันครับพี่อ๋อง
ขับรถเล่นตอนกลางคืนนะครับ
ขับรถเล่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็มาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวแวะถ่ายรูปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ก็ผมว่าขอบคุณพี่อ๋องอีกเช่นเคยที่อุตส่าห์ชวนมานะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นอะไรที่สุดยอดอีก มากับพี่อ๋องไม่เคยผิดหวังเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวได้ภาพสวยๆไปให้ชมกันนะครับ
ภาพสวยๆ มีเต็มแน่นอนครับวันนี้ โอเค ยาวๆไปครับ โอ้โห Midnight Run นะฮะ ของจริงเลยครับ ตอนนี้ถนนโล่งๆอย่างนี้นะครับ Performance ของ เอส แอล เอส Black Series มาเต็มจริงๆครับ โอ้โห พลังของ เอส แอล เอส มาอีกแล้วครับ แล้วตอนนี้เราก็ขนาบข้างกับ สี่แบบ สี่ห้าแปด นั่นเองนะฮะ สวยจริงๆ
Music keeps me all night long. You got the feeling. The music keeps me singing.
โว้โว้โว้เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะฮะ เสียดายมาก ๆ เลยครับ ที่ได้ยินเสียงเลยนะฮะ ลั่นอุโมงค์เลยนะครับโห เอฟ แปด สวยจริง ๆ ครับ โอ้ฟังเสียงนะครับโอ้โหทุ้มๆเลยนะฮะ วันนี้นะครับบอกได้เลยว่า reaction สุดๆครับทุกคนนี่ต้องหันมามองเพื่อถ่ายกันหมดเลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับที่พี่อ๋องพามาโอ้โหบอกได้เลยว่าซุปเปอร์คาร์อย่างนี้สวยงามนะครับ เรียกว่าปกติผมตั้งชื่อคลิปอึ้งทั้งถนนวันนี้อึ้งทั้งถนนของจริงครับ โอ้โห แต่วันนี้นะบอกได้เลยว่าไม่มีการใช้ speed ที่สูงเกิน speed limit เลยครับ เรียกได้ว่าขับได้ถูกต้องตามกฎหมายสุดๆนะครับนี่ครับ reaction ทุกคนนะครับตื่นตะลึงกันหมดเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเหมือนผมอ่ะพูดง่ายเมื่อก่อนนะฮะเพื่อนๆก็เห็นแน่นอนว่าผมนี่เป็นนัก spot รถตัวยงเลยนะครับตั้งแต่อยู่ประเทศไทยจนกระทั่งไปเรียนต่อที่อเมริกาผมก็ spot รถแล้วผมเจอซูเปอร์คาร์ที่ไหนผมควักกล้องขึ้นมาทันทีควักมือถือขึ้นมาทันทีผมเห็นคนทุกคนนะครับที่กำลังควักมือถือขึ้นมาถ่ายผมบอกได้เลยว่านี่คือความรู้สึกที่เป็นความสุขจริงๆนะครับเหมือนตอนที่ผมควักกล้องขึ้นมามันคือมีความสุขจริงๆการที่ได้เห็นซูเปอร์คาร์คันหนึ่งแล้วนี่ขับมากันเจ็ดคันได้นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆบอกได้เลยครับลองดูนะฮะสายตาทุกคนที่จ้องมองมาที่กลุ่มซูเปอร์คาร์นะครับ เป็นสายตาที่ยิ้มขึ้นมาทุกคนยิ้มมีรอยยิ้มเหมือนกันแล้วก็ควักมือถือขึ้นมาผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ ทำให้ผมนึกถึงสภาพผมตอนเด็กๆมากๆเลยว่า เริ่มเป็น car spotter แล้วก็เราก็เจอซูเปอร์คาร์ที่ไหนก็ตามเราถ่ายหมดเลยนะฮะ เป็นอะไรที่ผมว่ามันย้อนทำให้เรานึกถึงวัยเด็กจริงๆเลยครับ เอาจริงๆครับ ทุกวันนี้ผมเจอไฮเปอร์คาร์ซูเปอร์คาร์ผมยัง ควักมือถือขึ้นมาถ่ายอยู่ดีนะฮะ อันนี้นะครับ แล้วก็ location ถัดจากเยาวราชนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองครับ แล้วก็เหมือนเหมือนว่าจะหลงฝูงกันอีกสามคันนะฮะ ตอนนี้เหลือสี่คันนะครับ จะบอกได้เลยว่าวิวสวยงามมากๆข้างหลังนะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของประเทศไทยของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็มี ข้างหน้าของเราก็จะเป็น Ferrari เอฟ แปด Tributo นะครับ แล้วก็ Porsche Cayman จี ที โฟร์ นะ สวยจริงๆครับ ตอนนี้นะครับพี่อ๋องก็พามาหยุดที่เสาชิงช้านะครับผม เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันข้างนอกกันนะฮะคราวนี้ก็เปิดประตูนะครับ Gullwing door นะครับผลักเบาๆก็ลอยขึ้นไปนะครับ บอกได้เลยว่าหล่อจริงๆครับสำหรับประตูของคันนี้นะฮะ ลงแล้วโอ้โห ข้างหลังนะครับก็จะเป็น เอฟ แปด Tributo นั่นเองครับ บอกได้เลยว่าโอ้โหหล่อจริงๆนะครับ แต่ละคันสนุกมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ สี่ห้าแปด อยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็นี่ครับ Gullwing ครับ หล่อมากหล่อมากจริงๆครับ แล้วก็เรียงรายกันเลยนะฮะ เสาชิงช้าอยู่ข้างหน้าครับผม นี่เรียงกันเลยนะฮะ ตรงนี้ เรียกว่าตอนนี้เป็นภาพที่สวยงามของประเทศไทยมากๆเลยนะฮะที่นอกจากว่าจะมีวัดสวยๆงามๆนะครับ แล้วก็นี่ครับข้างหลังซูเปอร์คาร์เรียงรายกันนะครับผมรู้สึกวันนี้ภูมิใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยนะครับ เพราะว่าดูข้างหลังครับ เรามีศิลปวัฒนธรรมที่สวยงามที่สุดของโลกนะครับ แล้ว ประเทศของเราก็ยังมีซูเปอร์คาร์มากมายขนาดนี้นะครับ ทั้ง สี่ห้าแปด ข้างหน้า เอส แอล เอส Black Series หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เอฟ แปด Tributo หนึ่งเก้าศูนย์ เอส แอล ตัวหายากมากันหมดเลยนะฮะวันนี้เทพๆหล่อๆสุดๆเลยนะฮะ background ข้างหลังของเราตรงนี้ก็เป็นวัดสุทัศน์นั่นเองครับผมวัดชื่อดังแล้วก็นี่ครับ เสาชิงช้านะครับผม วันนี้เรียกว่าอากาศดีมากๆเลยครับ เวลาณปัจจุบันประมาณเที่ยงคืนเลยนะฮะวันนี้ก็เรียกว่านอนดึกนิดนึงครับแต่ก็เพื่อมาให้ถนนโล่งแบบนี้นะฮะขอให้เพื่อนๆมาสัมผัสความสนุกแบบนี้พร้อมๆกันนะครับมาถ่ายรูปสวยๆกันนะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นอันจบทริปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นทริปสั้นๆออกมาขับรถขับซูเปอร์คาร์กันตอนเวลากลางคืนนะครับเพื่อออกมาถ่ายรูปกันนะครับก็บอกได้เลยว่าวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๋องทิศพลอีกเช่นเคยนะครับที่ใจดีได้ชวนมาออกมาถ่ายคลิปกันนะครับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe pb supercar ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นคอนเทนต์ของผมเป็นคนแรกๆเลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆต้องการให้ผมรีวิวซูเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์คันไหนนะครับจัดมาครับ คอมเมนต์ข้างล่างเยอะๆกันเลยครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ